แม่ลาคลอดได้ สาม เดือน เริ่มทำนมสต๊อกเมื่อไหร่ เตรียมพร้อมทำนมสต๊อกอย่างไร ให้มีน้ำนมแม่เพียงพอให้ลูกกิน คุณแม่นะอยากให้น้ำนมแม่สร้างมาดี และมีปริมาณน้ำนมสูงสุดนะคะ เพียงพอให้ลูกของคุณแม่กิน ในช่วงแรกเกิดนะคะ จนถึงประมาณ หนึ่ง เดือนแรกหลังคลอดนะคะ ให้คุณแม่เน้นเอาลูกมาดูดกระตุ้นเต้านม เพราะว่าปากลูกเองนะคะ จะกระตุ้นเต้านมทำให้นมแม่สร้างมาดี สร้างมาเยอะและสร้างมาเพียงพอให้ลูกแม่กิน แล้วคุณแม่จะเริ่มปั๊มนมเพื่อเตรียมทำนมสต๊อกนะคะ เมื่อลูกอายุเท่าไหร่คำตอบก็คือแนะนำว่าภายหลังจากที่คุณแม่นะคะ คลอดลูกมาแล้วประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ คุณแม่สามารถที่จะเริ่มปั๊มนมนะคะ เพื่อเตรียมทำนมสต๊อกไว้ได้ หรือถ้าระยะเวลาการลาคลอดเหลืออีกประมาณ หนึ่ง เดือนก่อนจะกลับไปทำงาน ก็ถึงค่อยมาเริ่มปั๊มนมเพื่อเตรียมทำนมสต๊อกไว้ให้ลูกกินนะคะ ตอนกลับไปทำงานแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ถ้าลูกทั้งดูดเต้าและคุณแม่ปั๊มนมด้วยจัดเวลาเอาลูกเข้าเต้าจัดเวลาปั๊มนมอย่างไร แนะนำให้คุณแม่นะโฟกัสคนสำคัญก่อนนั่นก็คือเอาลูกเข้าเต้าก่อนค่ะ ทีนี้พอลูกเข้าเต้ากินอิ่มน้ำสำราญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จับลูกเรอแล้วก็พาลูกนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่สามารถที่จะไปพักนอนงีบนอนหลับก่อนประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ จากนั้นถึงค่อยตื่นขึ้นมาแล้วก็ปั๊มนม และเวลาที่คุณแม่ปั๊มนมนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องปั๊มนานก็ได้ค่ะ คุณแม่อาจจะปั๊มนะคะ แค่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที หรือว่าบางคนอาจจะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแบบนี้ก็ได้ คุณแม่ปั๊มนมได้เท่าไหร่นะคะเนาะก็เก็บหอมรอมริบนะคะ ใส่ถุงเก็บน้ำนมนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้คุณแม่ค่ะ ไปซีเรียสกับปริมาณน้ำนมของคุณแม่นะ เพราะว่าให้คุณแม่ค่ะ คิดว่านี่คือกำไรนะคะที่ได้เหลือนะคะเนาะหลังจากที่ลูกดูดเต้านมไปแล้ว เก็บนมได้รอบละเท่าไหร่นะคะ เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆนะคะ สต็อกน้ำนมของคุณแม่ค่ะ ก็จะค่อยๆเพิ่มพูนเพิ่มมากขึ้น แล้ววันหนึ่งนะคะ ที่คุณแม่กลับไปทำงานนะคะ คุณแม่ก็จะมีสต็อกนมแม่เล็กๆนะคะ เพื่อให้คุณแม่อุ่นใจวันนั้นนะคะ กลับไปทำงานมีสต็อกนมแม่ให้ลูกกินค่ะ เพื่อให้เต้านมได้รับการกระตุ้นนะคะ ทั้งสองเต้านะคะ พร้อมกันแนะนำคุณแม่เลือกใช้เป็นเครื่องปั๊มนมปั๊มคู่ไฟฟ้านะคะ เต้านมจะได้ถูกกระตุ้นพร้อมกันนะคะ ทั้งสองเต้าแล้วก็จะประหยัดเวลาในการปั๊มนมก็คือว่าจะใช้ระยะเวลาในการปั๊มนมไม่ต้องนานแล้วปริมาณน้ำนมนะคะพึงพอใจแม่ คุณแม่จะเลือกใช้เป็นเครื่องปั๊มนมปั๊มคู่ไฟฟ้าแบบนี้ก็ได้ และน้ำนมแม่ทุกหยดมีคุณค่าเก็บรักษานะคะ นมแม่ทุกหยดนะคะ ด้วยถุงเก็บน้ำนมที่มีคุณภาพ จะเลือกเป็นถุงเก็บน้ำนมนะคะเนาะเหมือนกันกับแม่โบก็ได้ หรือถ้าถุงเก็บน้ำนมนะคะเนาะคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ จะเลือกเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ พิกัดนะคะเนาะถุงเก็บน้ำนมเครื่องปั๊มนมจิ้มได้แต่ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ